โอเคนะครับก็ผมเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นสดๆร้อนๆเลยครับ ซึ่งแน่นอนว่า vlog ญี่ปุ่นนะครับ coming soon ครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าในวันนี้คือจะเป็น special recap ของไลฟ์ของ Bushiroad ซึ่งนั่นก็คือไลฟ์ปีใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าปีที่แล้วเองก็มีไลฟ์สรุปปีใหม่เหมือนกันนั่นเองครับ แต่ว่าผมไม่ได้ทำคลิปนะครับ เพราะว่าไลฟ์ไม่ไม่มีอะไรเลยนั่นเองนะครับ แต่ในวันนี้ครับรายละเอียดค่อนข้างน่าสนใจไม่น้อยเลยนั่นเองนะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับบล็อกเก้าและอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งเดี๋ยวในวันนี้เรามา recap กันให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนั่นเองนะครับ เริ่มจากอย่างแรกเลยครับก็คือการ์ด reprint ของบล็อก ดี บี ที ศูนย์ เก้า นะครับ อย่างแรกก็คือ Trigger มี skill นั่นเองนะครับ ก็คือ Cri Draw Front ของทั้ง ห้า Nation นั่นเองนะครับ จะ reprint อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่การ reprint ในบล็อกเจ็ดนะครับ มาแค่ หนึ่ง ใบต่อบล็อกนั่นเองนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าแบบเออถ้ามาอย่างนี้อย่ามาเลยดีกว่านะครับ ซึ่งแน่นอนว่ารอบนี้ก็น่าจะมาแบบกึ่งๆ สไตล์เดียวกันนั่นเองนะครับ แต่ว่าที่ทำให้ว้าวยิ่งกว่านะครับก็คือการ reprint ของ Triple R ของชุด ดี บี ที ศูนย์ สี่ นะครับ ซึ่งการ์ดเหล่านั้นนะครับประกอบไปด้วย Trick Moon นะครับ Sweller นะครับไอตัวของโลกมืดนะครับที่ไม่รู้จะ reprint มาทำซากอะไรนะครับ นางฟ้าของบาสเซนอีกตัวหนึ่งนะครับที่ก็ไม่รู้เหมือนกันจะมาทำไมเหมือนกัน แล้วก็ Inlet Cross Dragon นั่นเองนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าในเมื่อ Dragon Empire Dark State กับ Stokia ครับ reprint ออกมาได้ดีขนาดนี้ และทำไม Nation เหลืองกับเทาถึง reprint มาได้อุบาทว์ขนาดนี้ ผมก็ขอตอบตรงๆเลยครับว่าอันนี้ผมว่าบูชิน่าจะทดลองอะไรสักอย่างนั่นแหละครับ เพราะว่าบล็อกสี่นะครับเป็นบล็อกที่เรียกได้ว่าขายดีที่สุดใน Vanguard D Standard นะครับก็เลยเลือกเอา Triple R ของบล็อกสี่นะครับมา reprint ในบล็อกเก้านั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าไอของเทากับเหลืองก็เป็นแค่ผลพลอยได้เฉยๆนั่นเองนะครับก็ ผมเองก็เสียใจไม่ต่างจากท่านผู้ชมหรอกครับผมเองก็คาดหวังว่าเอาเดนจะ reprint นะครับ แน่นอนครับว่าไม่ใช่แค่นั้นครับ รายละเอียดเกี่ยวกับบล็อกสิบเพิ่มเติมนะครับก็มีการ collabo กับ Bang Dream อีกเช่นเดียวกันนั่นเองครับซึ่งการ collabo Bang Dream นะครับจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สามสิบห้า แบบด้วยกันนะครับแล้วก็มี art license ด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งตัวอย่างที่ผม insert ไปก็คือภาพของ Critical Trigger นะครับที่เป็นลายของ Bang Dream นั่นเองนะครับและสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ อันนี้ก็ว้าวจริงๆครับ ก็คือ ดี เอส เอส ศูนย์ ห้า นั่นเองนะครับ หลังจากที่ เอส เอส ศูนย์ สาม และก็ ศูนย์ สี่ นะครับ มาเป็นชุดของ Chrono Jet และ Messiah นะครับ รอบนี้นะครับ มากับคอนเซปต์ใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งยังไม่ได้spoil รายละเอียดอะไรมากมายนะครับ แต่เห็นรูปนะครับ ผมก็พอเดาได้แล้วนะครับ ว่าอาจจะมาเป็นกึ่งๆ คล้ายๆกับกิมมิคของ Clay Elemental ก็ได้ ซึ่งผมเองก็คาดหวังนะครับว่าบล็อกบล็อกนี้ครับจะมอบกิมมิคใหม่ๆนะครับให้แบบสู้กับเหล่า deck ที่มี stride ได้นะครับอย่าง Chrono Jet และ Messiah นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าผมเองก็คาดหวัง G Unit สามัญแบบง่ายๆให้หน่อยนะครับซึ่งแน่นอนว่าบล็อกบล็อกนี้นะครับจะวางจำหน่ายในไทยวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนะครับแต่ในงานไดแวนกาไซนะครับจะวางขายในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนั่นเองครับซึ่งรอบนี้นะครับผมเองก็ต้องขอไหว้วานพี่เอิญนะครับเจ้าของร้านฟอร์จูนาต้าและก็พี่จี้นะครับที่ไปงานแข่งไดแวนกาไซในปีนี้ด้วยนั่นเองครับว่าให้ฝากเอาของมาให้ผมรีวิวหน่อยนะครับผมอยากรีบรีวิวนั่นเองนะครับและสุดท้ายแต่ไม่ได้สุดนะครับก็คือ Box Support ของ Premium และก็ V Premium นะครับมันจะยังมีอยู่ไหมสรุปก็คือมีนะครับแต่ว่าจะมาในรูปแบบของการ reprint ซะมากกว่า ซึ่งจะประกาศอีกทีในอนาคตนั่นเองนะครับก็ยังดีนะครับที่เขายังไม่ทิ้งสอง format นี้นั่นเองนะครับ และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับก็จะเป็นในส่วนของตารางการออกวางจำหน่ายสินค้านะครับก็คือ สาม กุมภาพันธ์นะครับก็คือ ดี บี ที ศูนย์เก้า สาม มีนาคมนะครับก็คือ ดี เอส เอส ศูนย์สี่ ของ Strike Deck Set Messiah นะครับและ เจ็ด เมษายนนะครับก็คือ ดี บี ที สิบ นั่นเองนะครับและ สิบสอง พฤษภาคมก็คือ ดี เอส เอส ศูนย์ห้า และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับก็คือ ยี่สิบสาม มิถุนายนก็คือชุดของโทเค็นรันบุนั่นเองนะครับและแน่นอนครับว่าในไลฟ์นะครับก็มีการปล่อย premiere นะครับ will+Dress ซีซั่นสอง ตอนที่ หนึ่ง นั่นเองนะครับทำให้เราเห็นความสามารถของบรูซใหม่ และก็รวมถึงกับของ sub ของ overdress และก็ Cross overdress ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งรายละเอียดตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะเอาไปทำเป็น short อีกทีนั่นเองนะครับก็ขออนุญาตไม่ spoil ในณที่นี้นั่นเองนะครับและสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับก็คืออนิเมะของ Cardfight Vanguard นะครับจะยิงยาวจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองครับก็เท่ากับว่าสิริรวมแล้วจะมีอยู่ทั้งหมด เก้า ภาคด้วยกันนั่นเองครับถือว่าโคตรเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับและนั่นแหละครับก็คือการประกาศเกี่ยวกับ Cardfight Vanguard นะครับและก็ roadmap ทั้งหมดในช่วงไลฟ์ปีใหม่ที่ผ่านมานะครับซึ่งแน่นอนว่าการประกาศก้าวเลยครับว่าอนิเมะจะมีถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็แทบจะการันตีแล้วว่า D Standard ได้อยู่ยาวๆแน่นอนนั่นเองนะครับและรวมถึงกับการ reprint ของ Sweller และ Inlet Pulse Dragon นะครับที่เรียกได้ว่าแบบ reprint มาได้ถูกจังหวะมากๆเลยครับก่อนที่แม่งจะมูลไปมากกว่านี้นั่นเองนะครับนั่นแหละครับก็คือ recap live ปีใหม่นะครับวันนี้มาแบบแนวสั้นๆ ชิวๆสบายๆนะครับเพราะว่าผมเองก็ง่วงนอนสุดๆไปเลยนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย